สวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮากำลังสิไปขุดขี้กระเดือน มาใส่เบ็ดปลา แต่ว่าให้น้องนางถ่าอยู่เถียง เพิ่นบ่ไปนำ กินข้าวแล้วเพิ่นก็นอนพักอยู่เถียงแบบเย็นๆ แต่ว่าเฮาสิไปรอใส่เบ็ดปลา ให้น้องไปขุดขี้กระเดือนถ่าเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งนำเพิ่นก่อน ขุดอยู่นำแถวกอไผ่ ขี้กระเดือนแดงน้องว่าใส่เบ็ดนี่ปลามันแห้งกินเด้ ขี้กระเดือนแดงตัวน้อยๆนะ เขาจะว่าขี้กระเดือนโคกนี่มันสิหอมกว่าขี้กระเดือนน้ำแต่ว่าเฮาก็บ่เคยกินเด้อ <laughs> จังได๋ว่าสิว่าเว้าคือเจ้าเคยกินนี่เนาะบ่บ่บ่ <laughs> บ่เคยกิน เพราะว่าขี้กระเดือนโคกนี่มันสิมีเมือกมันหลายน้ำเมือกมันค่ะ แห้งเมือกมันหลายเท่าใดปลามันแห้งมักกินเท่านั้น เขาเจ้าว่าซั่นเด้อเฮาก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญ ด้านขี้กระเดือนอืม <laughs> น้ำกระบกแห้งอีหลี ขอนเป็นขอน
นั่น มันไปละ
ยังไง ควัดควัด
จุ๊บจุ๊บความไว
<laughs> มันก็ขุดยากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันบ่แม่นจก
นี่เห็นสะกดไหม
อ๋อ
ความไวนะ
ไปแล้ว
โอ้ ไปว่างว่างผู้เดียว เอ้า
ขาด
คุณคุณ
ปึกเบิกแล้ว
จะไปเลยบัว
อืม นี่ แม่นบ่
เจ้า
อุ้ยตัวยาวเด้อ
ใส่บุญย่อขึ้นมาเบิ่ง
อุ้ยขาด
อืมจะเป็นตัวใหญ่ขี้กระเดือนก็ได้
บุญบุญ อันนี้บุญ
เฮ้ย
บ่กล้าจับ
นี่
นี่บุญบุญ
คือกันในขี้กระเดือนโคก
นี่นี่ตัวนั่นนี่
ขี้กระเดือนน้ำมันตัวน้อยๆเมือกมันก็บ่หลายโอ้โห
อืม
โอ้โห <laughs> ใหญ่อีหลีฟ้าโตโต
ค่อยค่อยค่อยตัวนี้โอ้ตัวนี่เดี๋ยวบุญตัวอ่อนนี่นี่เออนี่เดี๋ยว้
โอ
หักโลด
ของแสบปลาว่าซั่น
นี่นี่นี่ นี่เอารถนั่นนี่ลังหนึ่งเลยนี่ เสร็จละหัว
เป็นจะเสียไม่กี่เดือนนี่
เออซีมเบิ่ง
หืม
<laughs>
เอาวะ
ตัวมันจะแข็งกี่เดือนนี่สั่ง
พอโตโต
เอาเลยแล้วก็ใส่
อุ้ย
ใส่
เอาตัว
อืม <laughs> โอ้คันเราเอาไปใส่เบ็ดปลานี่เลือกเอาตัวอ่อนๆปลามันแห้งกินบ่ครับ
อืม
อู้ขาดไหน
โอ้ โอ้โหเลยนี่
มันข้าว
อ๋ออันที่มันมีเมือกหลายๆหั่นแต่ว่าเนาะ
อืม กี่เดือนโคละใส่เป็นปลาเงิน
อืม
อุ้ย
ว้าตัวตัวนี้นะ เจ้าแม่
เอาวะ
ปออุ้ยเอาซะบ่คือมันใหญ่แท้โอ้ย จับโซ่เบิ่งบุญ โซ่เบิ่งว้าโถโถ อือหือซิมดิ
แม่งในสามถอนนะบุญ
พันหนึ่ง
สามสี่
โอ้โห
เอาวะ
เร็วแล้วนี่อู้ตัวอ่อนนี่บุญ นี่ตัวอ่อนนี่ โคตรตัวใหญ่เลย
อืมให้มีคุณเด้อ ไม่ได้เวลาอยู่เนาะว่าไม่ใช่หรอไม่มีหรอ น่ะก็ได้อยู่ได้แล้วนะ
ปานนั้นว่าพากันสิใส่เบ็ดปลาใส่เบ็ดปลา น้ำในนา บ่มีจอย ไปหน้าอะไรหำ
ไปเมืองคุณ
บางคนบอกโอเคไป เมืองนี้บ่มีหอนน้ำจอย ใส่เบ็ดปลาน้ำในนามันต้องหลายๆ ปลามันจึงกินเด้ คันบ่มีน้ำก็บ่มีปลา <laughs> ได้หำ
บ่ได้หน้าไหน
ให้นี่ บอก ต้องเบิ่งทำเลดีๆ
เราตั้งหน้าให้ให้นางงามหกหก
ไปทางไหนเลยทางนี้บ่
ทางนี้แหละมันหกแล้วค่ะ
ไปย่าง ช่วงอาทิตย์ก่อนๆเอื้อยแล้วว่าน้ำในน้ำได้หลายหนึ่ง เรามาใส่เบ็ดปลา ได้บักได้หลายหนึ่งแต่ว่ามาฮอด อาทิตย์ที่เฮามาน้ำแห้งเบิด <laughs> มีอยู่บ่หำ เออมีก็ใส่ เอ้าตาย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 โอ้ย
เป็นว่า
<sighs> เกือบเสมอมือล่มตกลงข้างหน้า เออแถวนี้ยังมีน้ำเนี่ย ปลาเขาก็หกแน่ ทีมงานเฮาทำการปักเบ็ดปลา หวังว่าคือสิมาน <laughs>
แบบนี้เนาะ
เลาะไปน้ำแทนอยู่แล้ว ฝนมันหมดตกมันก็อึดน้ำ
มันได้เหรอไอ้หอย
ห้อยบ่ ห้อยอีใส่
อัสดี
เบ็ดสองสามหลังหาหม่องสิใส่กับบ่มี น้ำมันบ่มี ก็เลยบ่มีหม่องใส่นั่นเอง ช่วงอาทิตย์ก่อนๆเอื่อยแล้วว่าน้ำอยู่ในน้ำมันก็หลายหนึ่งเพราะว่าเรามาใส่เบ็ดปลานะไหลแต่ปลาคอตัวบักใหญ่บักใหญ่ เพิ่นก็เลยว่าส่วนออกมาใส่แต่ว่ามาอาทิตย์นี้เฮามาน้ำในนากับบ่มีโอ้ทีมงานเฮาเลาะเป็นเลาะ ได้หรือว่ามองใส่ฮะโอเค
นักนักวิ่งอยู่ที่มีไฟอ่ะ
แม่นบ่เออหวังว่า
คุณมัดอะไรนะ
แม่นบ่เออ
ตัวหลายมีตัวทำนี่ก่อนชนิก่อน
ผู้แลสวงยามเกี่ยวข้าวผู้แลมันจังสิใหญ่หาปลาขอน
โจกคู่โจกให้เลย
<laughs>
เออซีไปแล้ว
โตเคยหาปลาขอนนี่ก็เจองูอยู่บ่
ฮะ
เคยเจองูอยู่บ่ตอนโจกคู่เอาปลา
บ่เลย
บ่เคยบ่เออดวงดีนะนี่โต <laughs> ดวงดีแล้วแม่ตัวมาใส่บางอาทิตย์ก่อนๆคือว่าพากันได้เอาแท้เอาว่าปลา
ไล่เวทพ่อหาหกลังเลย
บ่ห้องน้ำมันหลายเนาะอาทิตย์น่ะมาอาทิตย์นี้บ่มีฮอดน้ำจ้อยเบิด
ปลากระไรใช่ไหมตะกี้ปลาได้หลายนะต้องน้อยมาใส่ปูปลานะ
เมื่อละเด้อบัดนี้เด้อปลาก็บ่ได้จักโตเพราะว่ามันบ่มีน้ำปอนเบ็ดลงไปปลามันก็บ่กินปลามันเข้าหูเบิดไผสิกล้าไปจกหูแล้วบัดทีนี้ถืกปลาก็ไคแล้วเนาะเออถืกงูนี่พอแห้ง <laughs> แต่ว่าสิไปสาแทนเออก่อนสิเข้าเมือในบ้านก็สิไปสาหนองอยู่แถวหน้าอยู่เบื้องนั้นแถวหน้าห้องเอื้อยแล้วว่าน้ำมันขอนเป็นไดน้องนางม่วนบ่มานา
มันหลายมันหลาย
อากาศเย็นเย็นเนาะ
แม่น
สวงวายมากก็เศร้าแหละแล้วก็มีตั้งแต่ลมพัดมาว่าฝนสิตกก็บ่ตกจักมื้อมีตั้งแต่ครึมๆมืดฟ้ามืดฝนแถวใดหามื้อนางวะ
ทางหัวนี่นะ
โอเคไป
น้องเครื่องนั่นยังใช้นาหมดนะครับเราน่ะจะกินปลาน่ะมันห่อแล้วมันก็มาตายเอง
แถวนี้มันป่าหลายเนาะหน้าห้องเมืองนี่บ่ไหวแต่หญ้าฝนบ่ตกบ่มีน้ำในนามีแต่หญ้าเกิดหลายหลายปีนี้มันแห้งแล้งอีหลีเด้อปีนี้
เฮ้ยไอ้ก๊อฟคนงานเลย
ว่าเออพอดีแหละส่วนเอื้อยเราสาปลานำ
ไหนคนจ้าปลาเนี่ยนะมึง
เออ <laughs> ไปยังยังยังโอ้กวักแวบๆอยู่สงสัยว่ามี
ไปจอกบ่
ใช้ภาษาปลา
ปลาหลายอยู่ซั่นเออมาสาก่อนละเว้ยเฮ้ยแม่เฒ่าคมสัน
ผู้น่ะแล้วแท้นี่เป็นตาดำมันเนาะ
มันเป็นจังได
มันเป็นหน่อยๆยาว
อ๋อให้น้อยๆ
ๆดำผู้เดียวกันแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
<laughs> พอละอืม สะออน บ่มีน้ำในนา มีแต่หญ้า หลายอีหลี
โอ้เรามาสาก่อน
ใส่เวทเอามันยากสาเอาโหลดสบาย <laughs> น้ำคอนจังสีมันก็เขาหลีอยู่ในหู เกลือได้หลายๆเติบเลยเด้
เอาจะว่าสายมา
ทั้งปลาลุกแล้วก็ปลาคอเงียงมาเบิ่ง
จะว่าครัวขวด
ปลาโตโตโอ้ถอกใส่คู่เบิ่ง
ปลาดุกบิน
อืม อ้ายมีแต่ปลาดุก
ตัวใหญ่ปลาปีนใหญ่
ใหญ่ได้หนักขาโค้ง
มีแต่ขี้ตม <laughs> ตัวต้องล้างก่อนโอ้ยหลายๆเลย
อ่าเรียบร้อย
สองตัว เอาปลาโคตรเอาละ เอาไม่ละเอาพอดีปลาโคตร มีปลาขาวๆแบบ เอาเอาไปวิ่งอ่ะ เนี่ยมึงมึงจะไปไหน เนี่ยปลาอะไรทั้งหนาวน่ะ
<laughs> อันนี้อันนี้มันจะขึ้นมาเลยเอ้ยอุ้ย
มึงบอกเขาคุณเนี่ยเข้ามา
นี่อุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
ปลาน่ะโอ้บักอันนี้
นี่ใส่บังเอ้ย
เออ
ปลาโทโท
พ่อตัวนี้เด็กเว้นกับ
เอาอีกแล้วเบิร์ดกับแม่นเบิร์ด
ดีที่เจ้าด้วยหัน
มันคือจับยากแต่ว่าเฮ้ยปลาคอใหญ่นี่ว้าโทโท เต็มกำมือ <laughs> มาลองลาเอาขู่มาใส่
จะบังแน่ ถูกไหม
น้องนี่น้ำหลายๆสาบ่ได้เด้อ ท่านบ่เอาจักมาจูบเอา เท่าเดียวกับบก
ได้จะไปยัง
เดี๋ยวเอื่อยแล้วสิพารอลงไปซาอยู่ลุมพุ่น
แล้วคือปลาเบียกมาเนาะ
สอนที่น้องนาง
อยู่จนได้ลง
อย่าให้จังสอน เอาเข่าหันติดดัง แล้วก็มุด เอาไหลโลดทั้งปลาแขปลาเครื่อง
นี่
จะไปแล้วพาขอกินอะไรลงมาตาย
<laughs> เอาไหลได้หำบ่เสือ ลงโลดน้ำเซ่โตหันอู้ยจังสัน
จะว่างปวด
มาที่อื่นสาวเฮาดูด <laughs>
เตรียมจักไว้นั่นนะขึ้นขึ้นรถนะแต่ว่ามา
เนาะ ใส่รถไถมาแล้วก็มาดูด
คุณพ่อทางรถ
ขี่มาฮอดพี่พี่
เขาหอหน้าเลยแหละมันขี่รถ
สร้างเห็นบ่ต่อขี่มา
ไถมา
ที่บ้านผียังไหลรถไฟน่ะ
ทางรถไฟบ่
ไปที่รถจงกรม ซื้อเขามาพอมากินเขาสิเลยเฮา
อื่นเศร้าจังมาดูดน้องนี่
เอาแต่เช้าๆเลยแบบ เปิดคลิปแต่เช้าๆเลยนะ
เออแม่น
เอ้ยถือเวทมาใส่ได้ไง
หมดนะมาตายยังเวท
เทสป่ะ
<laughs>
เศร้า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 
อย่าสู้เอาเรื่องเวทเปล่า
ปวดซื้อโปรโมชั่นไหนจะซื้อเว็บน้ำเศร้าเตะถิ่มเว็บนะ
<laughs>
เออเออมาหากินแบบใช้สะอาดเออ สะอาดนี้นะเบิดดอกน้ำอะไร
เกี่ยงบ่ น้องไรก็เกี่ยง
เราได้กระเกียงน้ำกับเบิด บ่สะอาดบ่ไหน
ไม่ได้ตด
เจ้าหัน
<laughs>
เองเด็ด
ได้พักแห้งน้อยเอาหรอบ่ มึงสิเก็บบ่ มื้ออื่นเอามะขามมากินน้ำเพราะว่าอุ้ยได้มะขามแต่ละเห็นว่าโกงกันแล้ววงเนี่ยพุ่นเออสิจำเจ้ามันคือมะขามโห ลงอ่ะพี่ดูได้เก็บผักกระแยงไปคุยกันเออมาพี่น้องแซ่บด้วย
ฝนฝนตกเด้อ
ฝนตกแล้วเด้อฟ้าวเมื่อเด้อ
เออไปคุย
เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมา
ไอ้น่ากู
จูบป่า เพราะว่าน้องน่ะน้ำมันหลายๆ
คนละแค่บ่อยดอก
ต้องเอาเครื่องจักรมาจูบเอา
ตีกูจะคุยเตียวง เรื่อง
เดี๋ยวสิพาน้องนาง มากินข้าวอยู่แคมป์
เจอทางการคนเขียวคุย
น้องสาน้ำเลย ปิ้งปลาแบบสดๆ เอาไว้เจอกันมื้ออื่นพุ่นละ
ตอนเด็ก
สำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้เฮาก็ สิขอตัว เข้าเมืองในบ้านก่อนเด้อไปละบ๊ายบาย
หน้าบ่ได้นี่